จังหวะนี้กางเกงต้องมาแล้ว เอ้า เกินไปหรือเปล่า ใหม่ ปีกธงพลังติดปีกบินได้แล้ววันนี้ ระยะเวลากิจกรรม 16 กค 2564 ถึง 22 กค 2564 อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับทุกคนครับ ใหม่สุดคุ้มเติมครบ 99 เพชร รับสกินน้องเป็ด กาบกาบ ระยะเวลากิจกรรม 15 กค 2564 ถึง 17 กค 2564 อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ ลดราคา 3 วันเท่านั้น ดีเจสุดพลิ้ว ซื้อในร้านค้าได้แล้วตอนนี้ รีบมาจัดตัวละครกันจาก 499 เพชร ลดราคาเหลือ 399 เพชร ระยะเวลากิจกรรม 17 กค 2564 ถึง 19 กค 2564 อย่าลืมมาจัดตัวละครกันนะครับผม เอาละฮะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยห่างหายไปนานเลยสำหรับการสุ่มของรางวัลหรือว่าสุ่มร้านค้าในเกม Free Fire นะครับผมก็ห่างหายไปนานมากครับทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ลงแต่ไฮไลท์ไม่ได้ลงคลิปแบบสุ่มของอะไรเลยคือผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับประเด็นแล้วก็หลังเหมือนที่บอกไปทุกๆคลิปนะที่ผมแบบไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะทุกคนนะแต่วันนี้ก็รู้สึกว่าผมสุ่มนะผมอยากสุ่มกางเกงมากทุกคนก็วันนี้นะครับผมมีอะไรจะมาบอกทุกคนก็คือว่าวันนี้มันมีกิจกรรมหนึ่งมานะครับก็คือเป็นกางเกงปีกนกนะครับผมอันนี้ผมขอรับเป็ดก่อนละกันนะน้องเป็ดกับ skin นะครับน้องเป็ดมินนี่เดอะบอสนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมขอกดรับน้องเป็ดก่อนละกันนะครับผมกดรับไปเลยก็วันนี้นะครับผมได้เห็นกางเกงปีกนกนะครับสีดำผมเห็นของเซิร์ฟนอกเลยผมคิดว่ามันมีแค่เซิร์ฟนอกไงวันนี้มันเข้าเซิร์ฟไทยมาแล้วครับทุกคนผมอยากได้มากครับทุกคนก็วันนี้ผมมีงบอยู่ 1,551 เพชรนะครับผมนี่นะครับเป็นกางเกงปีกนกตอนแรกมันต้องสีขาวใช่ไหมทุกคนมันต้องเป็นสีขาวเว้ยแต่สีขาวเนี่ยผมสุ่มไปแล้วแต่มันไม่ได้นะครับอันนั้นผมไม่ได้อัดคลิปไปนะครับผมสุ่มไปประมาณ 40-50 กล่องได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูปีกธงพลังกันนะครับผมแต่กิจกรรมกางเกงปีกขาวมันน่าจะบั๊กนะผมเห็นหลายคลิปมากทุกคนลงแบบสุ่มไม่ได้กันเลยสักคนนะครับผมได้แต่แบบโทเค็นผมคิดว่ามันน่าจะบั๊กนะแต่ผมเห็นเจมบอกว่ามันไม่บั๊กแต่ทำไมมันไม่ได้ทุกคนครับก็วันนี้ผมมาเล่นวงล้อมหัศจรรย์นะครับผมเป็นกิจกรรมสุ่มกางเกง ปีกนกสีดำนะครับ ก็มันจะมีเพกาซัสนะครับผม แล้วก็ Red Wing Angelis นะครับผมกางเกงปีกดำนั่นเอง แล้วก็เพชร 99 เพชรนะครับ กล่องสุ่ม skin ปืน กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ แล้วก็เพชร 999 เพชรนะครับผม แล้วก็ตัว Diamond Royale นะครับ ตัวเพชรนะครับ แล้วก็กล่องนักล่านะครับ แล้วก็กล่องศพนะครับผม แล้วก็ตั๋วเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับทางด้านขวานี่ก็คือจะเป็นตั๋วแลกเปลี่ยนปืนนะครับ ประวัตินี้ผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะ อันนี้คือผมยังไม่ได้เริ่มสุ่มเลยสักกะชิ้นนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม สำหรับทางด้านขวานี่ ถ้าเกิดเรากด 10 ทีเนี่ยนะครับ เราจะได้เป็นคูปองแลกเปลี่ยนปืนนะครับ แล้วก็ 20 ทีได้เป็นคูปอง Diamond Royale นะครับ 2 ใบ แล้วก็ 40 ทีได้เป็นกระเป๋านะครับผม แต่ในวันนี้นะครับ ผมจะเริ่มสุ่มแบบ 10 ครั้งอย่างเดียวเลยนะครับ ทุกคนครับ ก็มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมใช้ 180 Diamond เพื่อหมุน 10 ครั้งนะครับเดี๋ยวผมกดเลยแล้วกันนะ ผมยืนยันไป หมุนแล้ว โอ้โห กล่องสุ่ม โอ้โห ตั๋วมา ตั๋วมา เฮ้ย เพชร 99 อ่ะทุกคน ทีเดียวเองนะ เอาตั๋วอีกแล้ว ตั๋วอีกแล้ว โอ้โห ได้อยู่ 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 โอ้โห ตั๋วออกเยอะอยู่นะ โอ้โห ตั๋วอีกแล้ว เฮ้ย ได้กล่อง ได้กล่องเลยอ่ะ โอ้โห ตั๋ว โอ้โห กล่อง กดทีแรกก็ได้มา 99 เพชรเลยนะครับผม แล้วก็คูปอง Diamond Royale นะครับ ก็มันก็คุ้มอยู่นะ 2 อย่าง เหมือนผมใช้เพชรไปแค่ 80 เพชรนะครับผม 81 เพชรนะ ตีไปก็ 80 นะครับผม เมื่อกี้ เพราะว่าได้คืนมา 99 นะครับผม กดไปทีหนึ่งแล้วกัน สุดยอดไปเลยคุณได้รับคูปองแลกเปลี่ยนนะครับ 10 ทีไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามากดอีก 10 ทีแล้วกันนะครับผม ได้เป็นตั๋วนะ เฮ้ย Diamond Diamond เฮ้ย Diamond อีกแล้วทุกคน 2 ใบแล้วนะ ตั๋วอีกแล้ว โอ้โห ตั๋วอีก อือหือ ตั๋ว เฮ้ย กล่องมา กล่องมาทุกคน ตั๋วโห ตั๋วอีกแล้ว เฮ้ย กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ เนี่ย โอ้โห กล่องสุ่ม ก็ได้ตั๋วมา2ใบนะครับ ตั๋วสุ่มแล้วก็กล่องนะ อันนี้เป็นกล่องอะไรอ่ะ P90 นะ มา เดี๋ยวผมขอรับของฟรีก่อนละกันนะครับผม แล้วกดไปเลย 180 นะครับ เพื่อหมุน 10 ครั้ง ทำใจไว้ทุกคน มันต้องได้ดิ เพราะผมมีเพชรเหลือ 1,290 เพชรนะครับผม ผมเห็นช่องอื่นนะเขาสุ่มกันยากมากเลยนะ แทบจะพลิกขาเลยอะ คือ180 diamond เพื่อหมุนนะครับผมเดี๋ยวผมจะ กดไปเลยแล้วกันมาแล้วเฮ้ยเอา เฮ้ยทุกคน เพกาซัสมาแล้วอะ ผมกดไปกี่ทีนะ อันนี้เป็นทีที่2นะครับผมใช้180แล้วก็กดไป1 50เพชรนะครับผมเฮ้ย เฮ้ยเกิน ทำไมช่องอื่นเขาออกยากจังเลยทำไมผมทำแล้วแบบ มันออกง่ายจังวะทุกคนเฮ้ยสุดยอดไปเลยคุณได้รับเพกาซัส เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าทุกคนครับ เฮ้ย ง่ายเกิน อันนี้ผมไม่ได้สุ่มเลยนะ ผมเพิ่งมาสุ่มให้ทุกคนดูแบบสดๆเลยนะคลิปนี้ แบบไม่ได้แตะเลยอะไม่ได้สุ่มแบบแตะเลยอะอันนี้คือ กดเลยโอ้โหแล้วตั๋วนี่เยอะมากทุกคน มารับของฟรีเลยได้2ใบนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูที่คนเป็นไงวะสวยเปล่าสวยเปล่าสกายวิง เชสกายโอ้โหเกิน เฮ้ยสวยนะทุกคนนะสวยนะ โอ้โหผมคิดว่ามันน่าจะแรงนะมาตัวนี้ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเอาแบบเข้ามาเรื่อยๆแน่นอนนะไหนดูกล่องดิผมได้กล่องอะไรมา อ๋อกล่องศพเป็นเหมือนกล่องนินจาเทคโนโลยีนะขั้นสูงนะ อ่ะก็ธรรมดานะครับผมไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวสุ่มต่อเลยแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่า ร้อนเพชรว่ะทุกคนเฮ้ยอยากเสียเพชรจังเลย อยากเสียเพชรจังเลย ตอนนี้ผมเหลือ100เอ้ยไม่ใช่1,110เพชรนะผมโอ้โหเลขโคตรสวยอะ เฮ้ยเอาไงต่อดีทุกคน กดไปเลยแล้วกัน10ที ต้องมาแล้วป้ากางเกงกล่องสุ่ม skin ปืน ตั๋วอีกแล้ว กล่องสุ่ม skin ปืน ตั๋วอีกแล้วเฮ้ยทำไมมันออกทางซ้ายเยอะจังวะ ข้างบนมึงดีข้างบนอะสีดำอะกางเกงสีดำอะเฮ้ย โอ้โหตั๋ว โอ้โหตั๋ว โอ้โหกล่องสุ่มเฮ้ย <laughs> เอาเกิน สุดยอดไปเลยคุณได้รับ999เพชรนะครับผมอันนี้คือแบบสดๆไม่มีตัดต่อเลยนะทุกคนเพชรขึ้นจริงๆ 1,929 เฮ้ย อย่างคุ้มอ่ะทุกคนครับ เฮ้ยเกินไป คุ้มเกินคุ้มเกิน แบบว่าคุ้มมากครับทุกคนเดี๋ยวผมขอแคปก่อนละกัน อ่ะแคปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็น นี่มันอะไรกันครับเนี่ยสุดยอดไปเลยคุณได้รับโอ้โหอย่างเกลือดูดิตั๋วมาเต็มเลยอ่ะช่องอื่นเขาก็ได้ตั๋วนะแบบได้ตั๋วโคตรเยอะทุกคนครับรับกระเป๋าก่อนละกันเดี๋ยวทำไงต่อดีทุกคนเราจะกดแบบ1ครั้ง20หรือว่า10ครั้ง180หรือว่าพิเศษ1ครั้ง50เพชรดีทุกคนครับ จะไปต่อดีไหมอ่ะผมคิดว่ากางเกงต้องได้ยากแน่นอน คือแบบ สกายวิงมาก็ออกมาแล้วอ่ะเพชร999ก็ออกมาแล้ว99ก็มาแล้วอ่ะ ขอหนึ่งทีแล้วกัน โอ้โหตั๋วมาตั๋วมาต้องดีใจปะเนี่ย ออกก่อนแล้วกันทุกคน ดูสิ ผมได้เพชรเพิ่มนะ3เพชรนะผม เปิดไปให้หมดแล้วกัน แก้เกลือก่อนแก้เกลือก่อน ตอนนี้ผมมีเพชร 1,912 เพชรนะ กล่องพวกนี้ผมเอาไว้สุ่ม ทีหลังแล้วกันนะ ไว้คลิปหน้า หรืออาจจะไม่ได้ทำคลิปลงนะทุกคนนะ ไปสุ่มกันต่อเลยแล้วกันครับผมอันนี้มาออกมาแก้เกลือละ สำหรับสูตรสุ่มผมนี้ไม่มีนะเพราะผมไปดูหลายช่องแล้วมันก็ไม่มีแล้วแต่ดวงเลยนะกิจกรรมนี้นะครับไม่มีสูตรสุ่มอะไรทั้งนั้น หรือว่าทุกคนจะสุ่มตามผมก็ได้นะ เฮ้ยมันม้ามา2ตัวเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ดิมันในนี่เฉยมันย่อให้ดูอ่ะ ตอนนี้มีเพชรอยู่ นะครับกดไปเลยแล้วกันกล่องมากล่องมา ตั๋วมาเฮ้ยทุกคนตั๋ว โอ้โหตั๋วอีกแล้ว ตั๋วอีกแล้วอ่ะ โอ้โหตั๋วอีกแล้ว เฮ้ยเดมอนว่ะ โอ้โหกล่องสุ่ม โอ้โหตั๋ว โอ้โหตั๋วอีกแล้ว โอ้โหตั๋วว่ะ โอ้โหอย่างเกลือดูดิเฮ้ย ไปต่อแล้วกัน ยังไงครับตั๋วมาตั๋วมา กล่องสุ่มสกินปืนครับ ตั๋ว ตั๋วอีกแล้ว โอ้โหตั๋ว กล่องสุ่มต้องกล่องสุ่ม เอ้าเฮ้ยทุกคน เฮ้ยเกินเห็นปะเมื่อกี้เห็นปะ กางเกงมาแล้วครับทุกคนเอ้ย ผมจะตื่นเต้นทำไมวะแล้วทำไมผมต้องยิงผมต้องยิ้มด้วยผมต้องยิ้มด้วยทำไมผมต้องยิ้มด้วยเฮ้ย ออกง่ายไปเปล่าเฮ้ยแต่ผมสุ่มมานะ กิจกรรมนี้คือแบบ คุ้มสุดแล้วคุ้มสุดแล้วคุ้มจริงๆคุ้มแบบว่าออกง่ายมาก แบบกิจกรรมอื่นนี่คือแบบโหอย่างยากเลยทุกคนครับ เกงมาแล้วว่ะทุกคน ยังไงอ่ะหมดแล้วดิหมดกระดานแล้วดิ ได้ครบทุกอย่างเลยอ่ะทั้งม้าทั้งกางเกงทั้ง99เพชรทั้ง999เพชรแล้วก็กล่องนะได้ทุกอย่างเลยในกระดานนี้โอ้โหแบบว่าตั๋วเยอะที่สุดเฮ้ยตั๋วเยอะเกินโอ้ยสวยมากทุกคนครับเหมือนเอากางเกงปีกนกสีขาวมาย้อมอ่ะเฮ้ยไหนเราลองแต่งตัวให้มันเข้าดิทุกคน นั่นมันชุดไหนเข้าบ้างอ่ะ เสื้อแรงปะเสื้อเอ้ยอันนี้ต้องถอดเสื้อไหมโหถอดเสื้อสีขาว มันไม่เข้าเลยเสื้อแรงปะ เสื้อแรงผมมีนะ2-3ตัวเลยเนี่ย เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นี่ได้อยู่ อันนี้ก็ได้นะอันนี้ดูเข้มไปหน่อยนะ ดูไม่นี่เท่าไหร่นะทุกคนไหนลองแบบเสื้อบอลปะ เฮ้ยเสื้อบอลได้อยู่ ถูกใจเลยเนี่ยเสื้อบอลน่ะ เฮ้ย เสื้อสีดำดิทุกคน มีปะ เสื้อแดงเอาโหนี้ไม่ได้เลยสีดำอันนี้ก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย หนาเตอร์ว่ะไม่ได้เลยทุกคน โอ้โหนี้เอ้ยอันนี้ได้อยู่นะอันนี้ได้อยู่นะ แต่ต้องแต่งดีๆหน่อยนะกงหน้ากากเสื้อบอลได้นะเสื้อบอลอ่ะคืออันนี้ดีกว่า ไอ้นี้มันไม่มีปกเอ้ยอันนี้มีปกสีขาวนะผมมา ก็สีแดงแล้วกันนะครับผมได้อยู่หน้ากากหน้ากงหน้ากากเฮ้ย เฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะ สีดำอ่ะพร้อมหาไฮไลท์เนี่ยเก่งตัวเนี้ย แต่ผมหมดไปกับไอ้นี่เยอะมากครับทุกคนกิจกรรม ที่มันเป็นกล่องสุ่มโทเค็นอ่ะผมคิดว่ามันไม่มีนะ กางเกงปีกนกสีขาวอ่ะหรือว่าใครสุ่มได้อะไรเงี้ย ทักเฟซส่งรูปมาให้ผมดูทีนะ ดูเป็นขวัญตาทุกคนผมคงไม่มีบุญจะได้อ่ะกางเกงสีขาวอ่ะ คือวันนี้เอาสีดำไปก่อนละกันนี่ ขิงหน่อยขิงหน่อย ไหนลองหน้ากากก่อนดิหน้ากากสีดำไม่เข้าเลยอันนี้ละกันเอาตามความชอบผมนะ ส่วนกล่องสุ่มไว้สุ่มที่หลังละกันอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมขอสรุปเพชรก่อนละกันว่าผมใช้เพชรไปเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมขอคำนวณก่อนละกันนะครับผม ก็ผมเติมตังมา500นะครับ ผมได้มา1,000 กว่าเพชรนะแล้วก็สุ่มไปผมได้ไป99เพชรแล้วก็999เพชร ที่เหลือน่าจะเป็นของรางวัลใหญ่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปเลยละกันนะครับผม เพชรที่ผมใช้ไปทั้งหมดนะครับ เพชรที่ผมใช้ไปทั้งหมดนั้นก็คือ920 เพชรนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ